จิ้งหรีดมีเขาครับ นี่ครับ ตอนนี้ครับผมอยู่เทือกเขานะครับพนมดงรักครับผม อยู่พื้นที่จังหวัดศรีษะเกษครับ เห็นไหมครับ มีเขาลักษณะก็คือจะมีเขายื่นออกมานะครับ จากหัว หัวของจิ้งหรีดนะครับพี่น้อง นะครับ เกิดจากธรรมชาติของเขาเองครับ นี่เห็นไหมครับ ครับ ผมขอไว้ค้นหาข้อมูลนะครับ ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เคยมีคนค้นพบแล้วครับ ที่เป็นตัวลักษณะแบบนี้แหละครับพี่น้อง ครับ ถ้าผู้ใดมีข้อมูลนะครับ ผู้ใดมีความรู้นะครับ ด้านนี้ครับยังไงก็ ฝากลงเป็นข้อมูลให้ พี่น้องได้เบิ่งนำไปเด้อครับพี่น้อง ครับ